พี่น้องของวรดาทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็พบพบกันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้เป็นวันพฤหัสใส่เสื้อสีส้มนะคะ วันนี้เราก็จะมารีวิวและ สินค้างามๆให้พ่อแม่พี่น้องนะคะ วันนี้วรดาจะได้เสื้อผ้าคามนะคะ สีตะกอผ้านิ่มนะคะนำมาโปรโมชั่นให้พ่อแม่พิเศษนะคะ วันนี้แม่ช่างเย็บนะคะ เอามาส่งให้วรดานะคะ ได้ไม่กี่ตัวหรอกค่ะ เพราะว่างานก็เยอะเนาะอีกอย่างผ้ารุ่นนี้ก็ไม่ค่อยมีคนตัดค่ะ เพราะว่ามันได้ ไอ้ต้นทุนน้อยไม่ไอ้ช่างเขาก็เย็บยาก แต่วรดาก็จะเอามารีวิวและ อ่ายกให้พ่อแม่พี่น้องในราคาถูกถูกเหมือนเดิมตัวละสามร้อยนะคะ หากท่านใดสนใจรีบ เอฟ รีบแคปเลยนะคะ มีอย่างละตัวเท่านั้นนะคะ อย่างละตัวลายละตัวนะคะวรดาจะยกให้ท่านเลยนะคะ ตัวแรกคือตัวนี้นะคะ ตัวนี้นะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะวรดาจะยกให้ท่านเลยนะคะ ตัวนี้อกสามสิบเจ็ดนะคะ ไม่ถึงสามสิบแปดนะคะวรดายกเลยนะคะ จากสี่เก้าเก้ายกแค่สามร้อยบาทนะคะ หากพ่อแม่พี่น้องท่านใดสนใจแคปเลยนะคะ อันนี้วรดายกแค่สามร้อยบาทนะคะนำเบอร์สามสิบเจ็ดหรืออกสามสิบเจ็ดนะคะ ไม่ถึงสามสิบแปดนะคะ หากถ้าเท่าวรดาใส่ก็ใส่อกสี่สิบนะคะ เท่านี้นะคะ อย่างวรดาใส่นะคะ number แรกนะคะ number หนึ่งผ่านไปนะคะพ่อแม่พี่น้องคะ ต่อมาเป็นตัวที่สองนะตัวนี้เป็นตัวที่สองนะคะ ตัวที่สองอกสามสิบแปดนะคะ ผ้านิ่มมากเลยนะคะ ไม่ซับกาวนะคะ ตัวนี้ก็ขายราคาโปรเหมือนกันสามร้อยบาทเท่านั้น หากพ่อแม่พี่น้องท่านใดสนใจแคปมาเลยนะคะ เราจัดโปรเลยนะคะ จัดโปรรัวๆเลยนะคะสามร้อยบาทนะคะ number สองนะคะ สินค้าของเรามีจริงพร้อมขายเพิ่งได้มาวันนี้นะคะ ต่อมา ต่อมาตัวนี้เป็นอกสี่สิบนะคะ ลายนี้อกสี่สิบก็มีอยู่ตัวเดียวนะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะ สินค้าของเรามีจริงพร้อมขายนะคะ มีตัวเดียวนะคะ มีตัวเดียวนะคะ ลายนี้อกสี่สิบนะคะ number สามนะคะ เราก็จัดโปรให้นะคะสามร้อยบาทเช่นกันนะคะ ท่านใดสนใจแคป add มาได้เลยนะคะ ต่อมา ต่อมานี่ก็อกสี่สิบนะคะ อกสี่สิบนะคะ เป็นลายสายฝนนะคะ สวยแท้แน่นอนเลยนะคะ ลายสวยฝน ลายสายฝนนะคะ สวยงามนะคะ วันนี้เราจัดโปรให้ท่านเลยนะคะ ในราคามิตรภาพนะคะ ในราคามิตรภาพนะคะ number สี่อกสี่สิบนะคะ อกสี่สิบฟังวรดา ฟังวรดาพูดให้ชัดเจนนะคะ อกสี่สิบนะคะ อกสี่สิบค่ะ สามร้อยบาทนะคะ อันนี้อกสี่สิบสองนะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะเพิ่งตัดมาวันนี้สวยงามมากเลยนะคะ อกสี่สิบสองนะคะ ใหญ่ขึ้นนิดหนึ่ง number ห้านะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะ หากท่านใดสนใจแคปมาเลยนะคะ add ไลน์ได้เลยนะคะ วันนี้เราจัดโปรให้ท่านเลยนะคะ จัดโปรให้ท่านนะคะสามร้อยบาท อกสี่สิบสองนะคะ number ห้านะคะ อกสี่สิบสองค่ะ ต่อมาตัวนี้ก็อกสี่สิบสองนะคะเป็นลายสายฝนนะคะลายสายฝนสวยค่ะลายสายฝนโอเคนะคะงามใส่สบายนะคะใส่สบายตัวใหญ่อกสี่สิบสอง number หกนะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะหากท่านสนใจแคปมาเลยนะคะสินค้าของเราโอเควันนี้เรานำเสนอให้ท่านเลยนะคะราคามิตรภาพนะคะสามร้อยบาทเท่านั้นนะคะหมดแล้วหมดเลยนะคะรอบที่แล้วที่วรดาลงไปหมดทุกตัวแล้วนะคะอันนี้มาใหม่นะคะ number หก สามร้อยบาทนะคะ ต่อมาตัวนี้ก็อกสี่สิบสองนะคะตัวใหญ่ขึ้นนะคะใหญ่ขึ้นนะคะลายเดียวกันแต่ผ่านมาแล้วคืออกสามสิบแปดอันนี้อกใหญ่นะคะถ้าหน้าผ้าใหญ่เราก็ได้ใหญ่นะคะไปตามหน้าผ้านะคะอันนี้อกสี่สิบสองนะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะสินค้าของเรามีจริงพร้อมขาย number เจ็ดเซเว่นอีเลฟเว่นนะคะสามร้อยบาทจากสี่เก้าเก้านะคะสี่เก้าเก้าเราลดสามร้อยบาทนะคะลดพิเศษค่าช่างค่าผ้าเท่านั้นนะคะแต่เราอยากให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ได้สินค้าดีๆงามๆถูกๆและคืนต้นทุนให้แม่กี่พอนะคะช่วงนี้เดือดร้อนเพราะว่าฝนตกบ่อยมากเลยนะคะ number เจ็ดอกสี่สิบสอง สามร้อยบาทนะคะ ต่อมาอันนี้นะคะเป็นตัวสุดท้ายอันนี้อกสี่สิบสี่ใหญ่พิเศษนะคะใหญ่พิเศษงามนะคะใส่สบายนะคะอกใหญ่อกสี่สิบสี่นะคะเราก็จัดโปรให้ท่านเหมือนกันนะคะสามร้อยบาทนะคะหากพ่อแม่พี่น้องท่านใดสนใจแคปแอดมาได้นะคะเราจัดโปรให้ท่านสามร้อยบาทพื้นใหญ่ก็สามร้อยบาทนะคะอกสี่สิบสี่มีตัวเดียวท่านใดเข้ามาก่อนได้ก่อนนะคะจัดโปรสุดๆนะคะกติกาเราเช่นเคยโอนสิทธิ์โอนเงินก่อนส่งสินค้านะคะขอให้ท่านแอดไลน์จากเบอร์โทรที่เราลอยไว้ด้านบนนะคะ แล้วเรายังมีตัวนี้นะคะเราจัดโปรให้ท่านนะคะ จัดโปรให้เลยนะคะตัวนี้ก็สวยนะคะอันนี้อกสามสิบแปดนะคะ อกสามสิบแปดนะคะเราจัดโปรให้นะคะจากตัวละเจ็ดร้อยจัดโปรให้ห้าร้อยบาทนะคะตัวใหญ่นะคะตัวใหญ่จัดโปรให้เลยนะคะห้าร้อยบาทนะคะหากพ่อแม่พี่น้องท่านใดสนใจแคปแอดมาเลยนะคะสวยห้าร้อยบาทนะคะ แล้วก็มีตัวนี้ด้วยนะคะตัวนี้อกสี่สิบหกอกใหญ่ตัวยาวนะคะ อกใหญ่แล้วก็ตัวยาวนะคะเราก็จัดโปรให้ท่านเหมือนกันนะคะห้าร้อยบาทนะคะตัวใหญ่ๆเลยค่ะอกสี่สิบหกนะคะสวยมีตัวเดียวนะคะปกติขายเจ็ดเก้าเก้านะคะเราจัดโปรให้ท่านเพียงห้าร้อยบาทนะคะหากพ่อแม่พี่น้องท่านใดสนใจแคปแอดไลน์มาได้นะคะสินค้าของเรามีจริงพร้อมขายและนำส่งให้ท่าน ทันใจรวดเร็วทันใจเลยนะคะ สินค้าของเราสวยนะคะ สวยมากค่ะเพราะสินค้าเราไม่ตกค้างนะคะ สินค้าเราใหม่ตลอดนะคะ หากพ่อแม่พี่น้องท่านใดเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะ สินค้าของเรามีจริงพร้อมขายนะคะ ท่านเข้ามาดูก็ดูโฆษณาให้ด้วยนะคะแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ไม่เสียเงินนะคะ ดูช่อง YouTube ดูฟรีนะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะ ดูฟรีๆเพลินๆนะคะ ขอให้เราดูสินค้าของคนไทยผลิตผลิตในจังหวัดสกลนครเรานะคะ เป็นคนทางภาคอีสานผลิตนะคะ มีต้นคามมีน้ำคามหมักธรรมชาตินะคะ วัฒนกรรมของคนไทย วัฒนการของคนไทยนะคะล้วนๆเลยนะคะ ขอบพระคุณพ่อแม่ที่เมตตา ขอบพระคุณทุกท่านที่อุดหนุน ขอบพระคุณทุกท่านที่เมตตาให้คำแนะนำทุกๆอย่างมานะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ